สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ รูปแบบสวยๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ดอกแก้วสาวิตรีนะคะ สวยๆง่ายๆเลยนะคะ นี่นะใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว แปดสิบเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว สี่สิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสองเส้นค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว แปดสิบเซนติเมตรนะคะ เราจะพับริบบิ้นเข้ามานะ ให้เหลื่อมกันประมาณสามเซนติเมตรค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมแบบนี้ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวนะคะ ขึ้นด้านบนนะ ค่ะ จับมาเส้นที่หนึ่งมานะคะ เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะ สอดมาในรูที่หนึ่งนะคะ อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่สามขึ้นมา นะคะ ดึงเข้ามาแบบนี้ นะ เส้นที่หนึ่งค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่สองพับเฉียงลงมา เส้นที่สามพับเฉียงมาค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นแล้วสอดล็อกเข้าไป นี่ นะคะ เราก็จะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะนี่ค่ะ เราก็จะได้ริบบิ้นนะคะสี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ มือช้อนที่ฐานไว้นะคะนิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนไว้นะคะ แบบนี้นะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นี่นะ เราก็จะเหลือริบบิ้นนะคะสี่เส้นสุดท้ายแบบนี้ค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาสอดรูที่หนึ่งค่ะ ทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งนะคะ ทะลุรูที่สามไปแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ พอเราได้แบบนี้เราก็รวบเข้ามานะ ริบบิ้นก็จะออกมาทุกเส้นนะคะ แต่ละเส้นแต่ละรูของใครของมันแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ พลิกกลับด้านมาด้านนี้นะคะ ดึงค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับนะคะ นี่นะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ก่อนนะ พอเราได้แบบนี้นะคะ เราก็จับขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ นับหนึ่ง สอง สามนะคะ พาดข้ามสามเส้น นะคะ จับพาดข้ามสามเส้นไป พาดข้ามสามเส้นค่ะ จับพาดข้ามสามเส้น นะคะ พาดข้ามสามเส้นไป เราก็จะเหลือริบบิ้นสามเส้นสุดท้ายนี้นะคะ เส้นนี้ค่ะ จับพาดมาแบบนี้ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะจับพัดมาสอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะจับพัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สามนี่นะคะ ให้ได้แบบนี้นะพอเราได้แบบนี้แล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้นะคะ นี่นะในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะ หรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะ ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ แล้วเราก็ดึงค่ะดึงเข้ามาให้กระชับเลย นี่ค่ะ นี่นะคะได้แบบนี้แล้วเราก็สอดลอดสามเส้นนะคะกลับไปนะ นี่นะคะหนึ่งสองสามนี้นะคะ สอดลอดสามเส้นกลับไปแบบนี้ทุกเส้นเลยค่ะ นี่นะคะแบบนี้นะพอเราได้แบบนี้เราก็พลิกกลับมาด้านนี้ นะคะ จับริบบิ้นมานะ นะคะบิดมาแบบนี้ นะคะ จับบิดโค้งมาแบบนี้เลยนะ นะคะ โค้งมาแบบนี้ นับหนึ่งนับสองนะคะ สอดรูที่สองนี่ค่ะลอดสองเส้นมา นี่นะ แบบนี้ เส้นที่หนึ่งอย่าเพิ่งดึงแน่นนะคะแล้วเส้นถัดมาค่ะ เอามาวนมาทางด้านนี้นะ วนมาทางด้านขวามือนะคะวนมาด้านขวามือนะ จับเส้นขวามือแบบนี้นี่ค่ะ จับมาเหมือนกันนะคะเหมือนเมื่อกี้เลยสอดรูที่สองค่ะ สอดรูถัดมานี้นี่ค่ะ แล้วก็ลอดสองเส้นมาแบบนี้ นะคะ นะ สอดรูถัดมาลอดสองเส้น เส้นสุดท้ายค่ะ นะ สอดไปนะคะ นะคะลอดสองเส้นไป แบบนี้นะคะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมา นี่นะ ค่อยๆดึงไล่มาทีละเส้นนะคะ นะคะพอเราสอดได้แบบนี้แล้วนะเราก็จับตะแคงด้านนี้ค่ะ พับขึ้นด้านบน นี่นะคะจับลงมานะเป็นกลวยแบบนี้ นะคะเปิดออกมา สอดเข้ามารูนี้ค่ะ นี่ค่ะดึงมาแบบนี้ นะคะ ก็จะได้กลีบแบบนี้ พับมา นี่ค่ะ ทำวนไปทางด้านไหนก่อนก็ได้นะคะในขั้นตอนนี้นะ เพื่อนๆคนไหนถนัดแบบไหนก็ถนัดวนด้านไหนก่อนก็ได้ค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะพอเราได้แบบนี้นะคะแล้วก็พับนะคะสอดขึ้นไปด้านบน นี่ค่ะพับสอดขึ้นไป นี่ค่ะพับสอดขึ้นไปแบบนี้ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ ต่อมานะต่อมาเราก็จะเอาริบบิ้นความยาว สี่สิบห้าเซนติเมตรนะคะจำนวนสองเส้นนะ ที่เราตัดเตรียมไว้นี้นะคะเราก็สอดเข้ามา นี่ค่ะพับมาด้านนี้ เป็นกลวยมาแบบนี้ สอดลงไป นี่ค่ะ ทำไปเรื่อยๆนะคะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะ แล้วเราก็พับนะคะ ใต้ปลายริบบิ้นนี้ขึ้นไป สอดขึ้นไปค่ะ นี่ค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง อีกเส้นหนึ่งค่ะ ก็ทำเหมือนกันเลย สอดขึ้นไป นะคะ กลีบสุดท้ายนะคะ นะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็สอดใต้ปลายริบบิ้นนี้ขึ้นไป นี่ค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นะคะ ที่กลีบออกมา นี่ค่ะ ดอกแก้วสาวิตรีนะคะ สวยๆง่ายๆของเราค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ